ดีค่ะ วันนี้น้องแพรรี่ได้รับมอบหมายจากคุณพ่อให้มารีวิว เครื่องดูดน้ำใช้งานง่ายๆสำหรับคุณพ่อคุณแม่ ที่มีปัญหาในการสตาร์ทยาก เครื่องดูดน้ำนั้นก็คือ MARUYAMA รุ่น บี พี สองห้าสองศูนย์ เอ นำเข้าจากญี่ปุ่นผลิตจากญี่ปุ่น เป็นเครื่องดูดน้ำสองจังหวะที่ใช้งานง่ายมาก วิธีใช้ก็ง่ายมากเลยนะคะ มันเบนซินหนึ่งลิตร น้องแพรรี่ใส่ลงไปแล้วค่ะ แล้วก็น้ำมัน ทู ที สี่สิบ ซีซี เดี๋ยวน้องแพรรี่ใส่ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เขย่าด้วยนะคะ เบาๆนะคะ แล้วก็เติมลงไปตรงนี้นะคะ มันจะเป็นถังน้ำมันค่ะ เครื่องยนต์น้ำหนักเบาด้วยค่ะ น้องแพรรี่ยังยกได้เลย ใส่ลงไปเลย น้องแพรรี่ขออนุญาตขยับนะคะ จากนั้นก็ปั๊มตรงนี้เจ็ด ปั๊มตรงนี้เจ็ดทีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นก็เอาโชคลง นี่ค่ะ เอาโชคลง โชคคือไอ้ตรงนี้นะคะ เราจะมาสตาร์ทกันนะคะ ก่อนอื่น ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่อยากให้เร็ว เอาคันเร่งไปข้างหลังค่ะ ถ้าอยากให้ผ่อนเครื่องแบบช้าลงค่ะ ให้เอาไปข้างหน้า เรามาทำการสตาร์ทกันเลยนะคะแพรลืมบอกไปว่าจะมีของแถมมาให้นะคะ อันนี้จะเป็นสายดูดน้ำเป็นลายๆอย่างนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นสายรดน้ำนะคะ เป็นสีเขียว แล้วก็จะมีคู่มือเป็นภาษาญี่ปุ่น ก่อนที่น้องแพรรี่จะให้ทุกคนไปดู การรดน้ำต้นไม้ ด้วยเครื่องดูดน้ำ MARUYAMA ฝากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องแพรรี่ มีเวลาให้นะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ กดยังคะ ไปดูกันเลยค่ะอันดับแรกเราจะต้องมาเติมน้ำลงไปในนี้ก่อนนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ระวังหกนะคะ ใส่ลงไปเลย อุ๊ย เสร็จแล้วค่ะ พอใส่เสร็จแล้วก็ปิดเลยค่ะ หลังจากเสร็จเราจะมาทำการสตาร์ทกันนะคะ สตาร์ทไม่เกินสามครั้งค่ะ ประมาณสามครั้งค่ะ เอาเท้าซ้ายเหยียบนะคะ แต่ว่าต้องเอาคันเร่งไปข้างหลังหน่อยนึง เอาเท้าซ้ายเหยียบปุ๊บจับตรงนี้ค่ะ แล้วก็สตาร์ทเลยค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายมากเลย เดี๋ยวน้องแพรรี่จะเอาอันนี้ไปรดน้ำต้นไม้ที่คุณย่าของน้องแพรรี่ฝากไว้นะคะ เร่งขึ้นอีกนิดนะคะ ดีมากเลยค่ะ แถมสตาร์ทง่ายด้วยนะคะ สามารถปรับได้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากได้เครื่องนี้สั่งซื้อได้ที่หนึ่งหกแปดเทวกุล สนับสนุนน้องแพรรี่เป็นกำลังใจให้น้องแพรรี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อ๋อ ลืมบอกไปค่ะ รับประกันหนึ่งปีค่ะ ขอบคุณค่ะ